สวัสดีครับวันนี้ชุมพลบุรีโซลาร์เซลล์ครับผม จะมาติดตั้งครับผม ติดตั้งไดโว่ครับผม ไดโว่สี่สิบแปดโวลต์ครับผม สี่สิบแปดโวลต์ เก้าร้อยวัตต์ครับผมนี่ครับชัดไหมครับ ครับผมเก้าร้อยวัตต์ครับผม ต่ออนุกรมสองแผงครับผม ตอนนี้ก็ผูกเชือกแล้วครับผม ผูกเชือกจะหย่อนลง บ่อแล้วครับผม บ่อสระครับผม เป็น ท่อออกสองนิ้วครับผม แล้วก็ลด ออกมาเป็นหนึ่งนิ้วครับผม ตอนนี้ส่งไกลก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเมตรครับผม ขึ้น ถังสูงครับผมถังสูงสี่เมตรครับ สองพัน ลิตรครับผม จะได้หย่อนลงน้ำครับผม ตอนนี้ก็ได้นำ ไดโว่ครับผม ดี ซี สี่สิบแปดโวลต์ครับผมเก้าร้อยวัตต์ครับผม ลงบ่อแล้วครับผม ไปดูแผงแป๊บหนึ่งครับผมแล้วก็จะ ทำการ เปิดเบรกเกอร์ครับผม โครงแผงก็ทำบ้านๆครับผมไม่ต้องลงทุนเยอะครับผม เอาไม้เศษๆที่เราหาได้ครับผมแบบประหยัดครับผม ครับผม แผงมันเป็นแผงของโพลี่ครับผมสามร้อยสามสิบวัตต์ครับผม สามร้อยสามสิบวัตต์ของเห็นไหมครับอาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ครับ แอล วี Top Sun ครับผม อนุกรมครับผม อนุกรมครับผม ต่อไปก็จะเป็นการเปิดเบรกเกอร์ครับผม ให้คุณพ่อเปิดเบรกเกอร์ครับผม คุณพ่อเปิดเบรกเกอร์เลยครับผม เดี๋ยวลองน้ำก่อนพ่อตอนนี้ยังมาเปิด เปิดบนเปิดขึ้นข้างบนก่อน เดี๋ยวรอน้ำข้างบนจะพุ่งแรงเท่าไหร่ครับผม ไดโว่สี่สิบแปดนิ้วครับผมครับ
โอ้ย
ความแรงน้ำครับผม
มันเคยสู่ทอเลยสิ
นะครับความแรงน้ำครับผม ไดโว่สี่สิบแปดโวลต์ครับผม เก้าร้อยวัตต์ต่ออนุกรมครับผมสองแผงครับผมความแรงน้ำครับผม
ไม่ได้ดอกทอข้างมัน
ทดลองนะครับว่า ท่อเมนหนึ่งนิ้วจะเอาอยู่ไหมครับผม ต้องลองดูครับผม จะได้ ทดลองน้ำ ขึ้นถังสูงครับผมจับเวลาครับผม ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ครับ คุณพ่อเปิดวาล์วก่อนครับ นี่ครับผมเปิดวาล์วขึ้นถังสูงครับผม จะได้จับเวลาครับผม ปิดตัวนี้ครับผมให้คุณพ่อปิดตัวนี้ครับผม ผมโดลองดูครับผม ตอนนี้ ถ่ายทำมาได้ สองนาทีห้าสิบแปด นี่ครับผม ครับผมถังสูงครับผม ประมาณห้าสิบถึงหกสิบเซนหกสิบเมตรครับผม แล้วจะตัดเป็นคลิปสองครับผมจะได้จับเวลาน้ำก่อนครับผม ครับผมสวัสดีครับ หลังจากได้จับเวลาครับผม จับเวลา ไดโว่ครับผมสี่สิบแปดโวลต์ครับผม เก้าร้อยวัตต์ครับผม ที่ ดูดน้ำจากบ่อครับผม ออกสองนิ้วครับผมแล้วก็มาลดเป็นหนึ่งนิ้วครับผม ยาวประมาณสักห้าสิบถึงหกสิบเมตรครับผมแล้วก็ขึ้นถังสูงสี่เมตรครับผม ตอนนี้น้ำก็ได้เต็มถังแล้วครับผม ดูเวลาก็ ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับผม แดดแรงๆก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงครับผม ถ้าแดดอ่อนนิดหนึ่งก็ประมาณชั่วโมงกว่าครับผม เดี๋ยวเดินมาดูน้ำครับผม แรงมากครับผม ท่อออกสองนิ้วแต่เราลดมาเป็นหนึ่งนิ้วครับผม แรงดันน้ำจะจะมากครับผม นานๆไปก็เผื่อมีโอกาส มีโอกาสท่อ ท่อหลุดหรือท่อแตกครับผมตรงที่เราทากาวครับผมเพราะว่าแรงดันน้ำ มากครับผม ปกติถ้าน้ำไม่แรงครับผมน้ำก็จะลาดลงมาธรรมดาเนี่ยมันน้ำพุ่งครับผม น้ำพุ่งแล้วก็ลงมา อย่างแรงนะครับผมจากถังครับผม ถังสูงสี่เมตรครับผมถังก็ สองพัน ลิตรครับผม นี่ครับผม ถือว่าแรงสะใจครับผม ไดโว่สี่สิบแปดโวลต์ครับผมเก้าร้อยวัตต์ ท่อออกสองนิ้วครับผม ถ้าเรามาใช้จริงแล้วถ้า ไกลจากบ่อแล้วก็ต้องลดครับผม ตอนนี้ลดลดน่าจะได้ลดลดนิ้วสองก็ได้ครับผมนิ้วสองนิ้วครึ่งครับผม ได้ครับผม แต่ตัวนี้เป็น ลดเป็นท่อเมนมาหนึ่งนิ้วครับผมน้ำจะพุ่งแรงมากครับผม ครับผม แผงก็ใช้สองแผงเหมือนเดิมครับผม ตามแบบบ้านๆครับผมไม่ต้องลงทุนเยอะครับผม มีโครงไม้ไผ่ไม้อะไรก็มาทำใช้ครับผม ได้ปีสองปีถ้าผุแล้วก็ ทำใหม่ครับผม สองแผงครับโพลี่ครับผมแล้วก็อนุกรมกันครับต่ออนุกรม จะมาดูน้ำที่ต้นสายครับผมว่าพุ่งพุ่งแรงไหมครับผม จะพุ่งแรงขนาดไหนครับผม ครับผม ตอนนี้ยังไม่ปิดวาล์วครับผมจะปิดวาล์วตัวนี้ครับผมวาล์วขึ้นแทงสูงเพราะว่าเต็มแล้วครับผม น้ำจะพุ่งแรงขนาดไหนครับผม ครับผม ครับความแรงน้ำครับผม พุ่งเต็มที่สะใจแล้วผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันมาได้ครับผมที่ชุมพลบุรีโซลาร์เซลล์ครับผม ศูนย์ เก้า แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่สองเก้าหกสอง ศูนย์เก้าแปดหนึ่งแปดสี่สองเก้าหกสอง ครับผมสวัสดีครับ